าง อุยเห็ดนางฟ้าใส่ผักอีตูแซ่บๆ ให้แม่กินแหน่
ได้จ้า เดี๋ยวลูกเฮ็ดให้กิน คันมื้อใดฟ้าวเวียกฟ้าวงานมีงานหลายๆ เมนูง่ายๆ เมนูเร่งด่วนที่อีแม่ยายมณีมักบอกให้เอมมี่เฮ็ดให้กิน ก็คือสิหนีบ่พ้นหมกหม้อเห็ดใส่ผักอีตู หรืออูเห็ดบ้านเฮาดอกเนาะค่ะ อันละว่าเฮ็ดง่ายแล้วไวแล้วก็แซ่บนำนั่นแหมค่ะ อันละว่าวัตถุดิบอูเห็ดมื้อนี้ก็สิบ่มีหยังหลาย หลักๆ ก็สิเป็นเห็ดนางฟ้า หั่นหัวจิงไคใส่แหน่จักหน่อย แล้วก็อย่าลืมผักอีตูนำแหน่เด้อค่ะ ขาดบ่ได้อีหลี ปรุงรสก็ใส่ผงนัวจักหน่อย แล้วก็ผงปรุงรสส่ำปลายช้อนนี่ล่ะค่ะ แล้วก็คนปะโลงโปงเลงให้ทุกอย่างเข้ากันแหน่จักหน่อย แล้วหลังจากนั้นเฮาก็ปิดฝาหม้อ รอเห็ดสุกเห็ดยุบนี่ก็ว่าเป็นอันได้แล้วเนาะค่ะ นั่นเห็นบ่ เร่งด่วนอีหลี แล้วพอแต่แง้มมาทางพี้ เวลาแม่กับยายเฮ็ดแนวกินบักน้อยๆ นี่ก็สิมักมานั่งถ่าเลยเด้ค่ะ เห็นนิ่มๆ แบบนี้นี่เผลอบ่ได้เด้ค่ะ มีเป็นหม้อก็เบิดเป็นหม้อ ไว้ใจบ่ได้อีหลี อันละว่าแม่นแง้มมาทางพี้ เปิดฝาหม้อเบิ่งกลิ่นก็หอมห่วยๆ เลยเด้ค่ะ โอ้ย กู smell look very nice ใจฟูอีหลี จักเป็นหัวจิงไคใบผักอีตูนี่ก็คือหอมเตะดังห่วยๆ เลยเด้ค่ะ ป๊าด อีแม่ยายมณีสิได้กินบ่น้อ ปิดเตาปลงหม้อตักใส่ถ้วยให้อีแม่ยายมณีกินฮ้อนๆ เลยเนาะค่ะ กินแล้วแล้วก็สิพากันไปแก่เฟียงต่อพุ้นละเนาะค่ะ โอ้ย คิวงานมื้อนี้จะแม่นแน่นอีหลี นี่ล่ะค่ะ ชีวิตประจำวันบ้านๆ อีสานบ้านเฮา อยู่ง่ายๆ กินง่าย อยู่ง่าย มีอีหยังก็กินอันนั้น เมนูทุกอย่างที่เอมมี่ได้เอามาเฮ็ดให้เบิ่งนี่ เอมมี่กับแม่ก็กินแล้วค่ะพุ้นเด้ค่ะ บ่แม่นว่ามาเฮ็ดถ่ายให้เบิ่งแล้วสาดถิ่มเด้ เฮ็ดแล้วแล้วก็ต้องกินได้นำแล้วก็แซ่บพร้อม แซ่บบ่แซ่บก็ถ้าเหลียวเบิ่งหน้าคนกินโลดเนาะค่ะ แล้วแม่นซดคำใหญ่ๆ ตักคำพูนๆ เหลียวเบิ่งหน้ายกมือเยี่ยมๆ ป๊าด ถืกใจเพิ่นคักอีหลี